ค่ะ เดี๋ยวเรามาความรู้จักกับน้องขนมเนยกันดูสิว่าเธอจะหวานเท่าชื่อของเธอมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องขนมเนยครับ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดลูกสาวพญานาคหมายเลข 7 น้องขนมเนย นางสาวปริชัดแข็งแรง อายุ 18 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจ ค่ะ การที่น้องเนยมาประกวดในวันนี้ น้องเนยมาด้วยความเชื่อและความศรัทธาที่มีต่อองค์พระยานาค และน้องเนยเชื่อเหลือเกินค่ะว่า ความเชื่อและความศรัทธาจะนำพาความประสบความสำเร็จให้น้องเนยในวันนี้ และด้วยความเชื่อความศรัทธาจึงเกิดชุดการแสดงที่มีชื่อว่าถวยไทยบารมี ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องขนมเนยค่ะ
กายวาจาจิตตังอหังวันทาหน้าผ้าธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาถขันธปริตัง สีเฮสีแก้ววันทาเลวให้สมพรสีสุทโธแห่งบ่าวอนจอมนาโคธิบดีไทย ขอวันทาย่อวายญาสีปทุมมาโอภบารมีนบผู้จบงามมาดำตัว ขอให้บุญสู้คำน้ำห้อยสุบาทยางเนื้อว่างคิวกระไตแก้วเฮืองแล้วแน่พอ วอนอินทาพมไพเทวาทุกคนแห่งมาแสดงศักดิ์ศรีฟ้านาคาเจ้าพระจาริน เสินทั้งสองพระองค์เจ้าปัดเป้าให้เย็นสมคมแห่งวังนาคราชพระบาทไทยยินดี อ่อนซ้อนดี อ่อนซ้อนบ่อนมวน ทรงพระสวนให้แฝสองหัวน้องน้ำบาดาล แดนวิมานนอแห่งนี้เสสีวัดใสทองคือจังทองเนื้อเก่ามโนเจ้าขอบเราหง ให้ขอทกแท่นแก้วผาศาสตร์ทรงมาคาคนละท่าแว่นฟ้า นาคาเจ้าหง เฮือง จอเมืองเลื่อมน้ำคม หอมหอมในดอนดอนขอบวรบนเด็ดเท้าพุทโธเจ้า ได้ เบิ่งหอม โอ้ย ละนา
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องขนมเนยค่ะ
สวยมากๆเลยนะครับ ถือว่าสะกดทั้ง สายตาทุกๆสายตาที่มองมาที่น้องนะครับ รวมไปถึงสะกดทั้งจิตไปเลย จิตวิญญาณไปเลยนะครับ เป็นการ